หืม บ่าไหล่คุณแข็งมากเลยนะ นี่คุณไปแบกอะไรมาคะเนี่ย
ก็แบกภาระนะหมอ ผ่อนคอนโด ค่าน้ำค่าไฟ ส่งเงินให้แม่ ค่าประกันให้หมา ผ่อนเงินเดือนชนเดือน
นี่ค่ะ
Money Syndrome รู้ทันโลกทรัพย์วาย เสริมภูมิการลงทุน ผมเจียดเงินมาลงทุนเดือนละ2 ครั้งอยู่แล้ว
เดือนละ2 ครั้ง
ผมมานักสถิติ
อย่าบอกนะคะว่าหวย
ใช่ครับ
หมอเดาว่าคุณน่าจะชอบ research พวกเลขจากเกจิอาจารย์น้ำตาเทียนต้นตะเคียนทะเบียนรถลังมดจอมปลวกหมูคนตายควายสามขาผ้าสามสีผีนางรำต่างๆใช่ไหม
คุณหมอชอบ research เหมือนผมเลย
skill ระดับเนี้ยหมอว่าคุณมาทางตลาดหุ้นเถอะ มีอะไรให้ research เยอะเลย คุณน่าจะรุ่งกว่าหวยนะ ตอนนี้คุณมีทั้งอาการบ่าไหล่แข็ง และอาการหน้ามืดตามัวสับสนด้านการลงทุน หมอว่าคุณควรรีบเข้ารับการบำบัดนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ไม่จริงอะหมอ
จริงๆนะคะ ผลตรวจของคุณดูไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวหมอขอตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันปัจจัยเสี่ยงหน่อยนะคะ
แต่หนูคิดว่าหนูอายุเท่านี้เองไม่ หมอให้หนูมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย กิฟใส่ลุงแสนซนน่ารักซื้อ เฮ้ย กระเป๋านุ่มนิ่มสุดคิ้วเอฟ โอ้ ข้อนี้มีตัว secret ด้วยรักอ่ะ
อาการชักบัตรมาช็อปไม่รู้ตัว คือสาเหตุของการที่เงินเดือนอยู่ได้แค่ 5 วัน จ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำ
หมอ life coach ปะเนี่ย ห้ามซื้อกาแฟห้ามกินชานมห้ามดูซีรีส์
ก็ไม่ได้บอกห้ามซื้อเลย ซื้อตามใจอยากเลยค่ะ อยากได้อะไรก็จัด แต่หมอแนะนำนะ ให้ลองแบ่งเงินมาลองออม ลงทุนดูอย่างน้อยสัก 5-10% อะ
โอ้ 10% เลยเหรอคะ
ซื้อกระเป๋า 2,000 ก็แบ่งเก็บแค่ 200 ถ้าซื้ออาร์ตทอย 4,000 ก็แบ่งแค่ 400 มาลงทุนเองนะ ก็มีเยอะนี่หว่า
เดี๋ยวนะ 400 ก็ลงทุนได้เอาหมอ พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้แค่หลักร้อยก็ลงทุนได้แล้วค่ะ อาการใจสั่นต่อสิ่งเร้าที่ฟุ่มเฟือย คืออาการของโรค Money Syndrome ถ้าไม่รีบรักษา คุณจะมีภาวะทรัพย์วายก่อนวัยสมควรนะคะ
ผมแข็งแรง ผมไม่มีความเสี่ยงไว้ในสองคนแรก เพราะผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
โอ้
อะไรกัน
ตาใสมาเลย
อ้าว
แสดงว่าคุณไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจเพิ่มหน่อยนะคะ
เชิญครับ ผมเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ผมมีความรู้ Believe in yourself
เดี๋ยวดูภาพแล้วบอกหมอว่ารู้สึกยังไงนะคะ
เชิญครับ เสี่ยง ลงทุนในทองคือเสี่ยง ทองเดียวที่ไม่เสี่ยงคือทองม้วน ไม่เสี่ยง เสี่ยง ไม่เสี่ยง เท่ด้วย อันนี้เสี่ยงมาก ไม่เคยดูโฆษณาก็ลงทุนมีความเสี่ยงผู้ถูกเตือนการเกินวันละ2 ขวด อันนี้ปลอดภัย มั่นคง ไม่เสี่ยง
โอเค หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว เอามาได้ทั้งวัน
นี่ไง อุณหภูมิต่ำขนาดเนี้ย เพราะว่าตัวคุณมีแต่เงินเย็น แต่ไม่คิดจะทำอะไรกับมันเลย
อ้าวผมผิดอะไรกันนี่ผมเก็บเงินไว้กับตัว
โอ้ เงินเย็นจริงด้วย
ใช่ไหมฮะผมเก็บอย่างดีเลยเย็นเจี๊ยบ อ้าวหมอเงินผมหายไปไหนอะ
เงินเฟ้อค่ะ
เงินเฟ้อหรือ inflation คิดว่าเป็นแค่นิยายปรัมปราสมัยอเล็กซานเดอร์เดอะเกรทที่เอาไว้หลอกเด็กอมมือแถบยุโรปสมัย 330 BCE ซะอีก
นั่นแหละค่ะ มูลค่าเงินของคุณก็จะลดลงตามสภาวะเงินเฟ้อ การที่คุณไม่เสี่ยงลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ
น่ากลัวจริงๆเงินหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
เสียใจด้วยค่ะ คุณมีอาการภูมิการลงทุนบกพร่อง อาการที่น่ากังวลที่สุดของโรค Money Syndrome
โอเคผมเข้าใจแล้ว หมอสรุปหนังเลยดีกว่า
อ่ะ หมอขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนในนี้เป็น Money Syndrome ค่ะ คุณมีอาการบ่าไหล่แข็ง หน้ามืดตามัว สับสนด้านการลงทุน คุณมีอาการชัก บัตรออกมาช็อปไม่รู้ตัว และคุณมีอาการหนาวสั่นจากการกอดเงินเย็นมากเกินไป และคุณที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้เหมือนกัน ลองเช็คอาการ Money Syndrome เบื้องต้นของคุณได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หมอทำแล้วสนุกมากเลย มาทำกันเยอะๆนะคะ